สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโฉนด .com นะครับแหล่งรวมบ้านและที่ดินราคาถูกเจ้าของขายเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับทางทีมงานโฉนด .com นะครับก็จะพาทุกท่านมาพบกับแปลงที่ดินสวยทำเลดีนะครับเหมาะกับการทำธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็น ออฟฟิศนะครับสำนักงานนะครับหรือจะเป็น ร้านสะดวกซื้อก็ดีนะครับว่าทำเลที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับอยู่ในย่านชุมชนนะครับ ครับนี่ก็นะครับจะเป็นนะครับทำเลนะครับบริเวณรอบๆนะครับของบ้านนะครับ ก็สังเกตนะครับก็จะมีนะครับรถวิ่งผ่านไปมานะครับตลอดเวลานะครับ แล้วก็ใกล้เคียงกันนะครับ ก็จะมีบ้านนะครับของที่อยู่อาศัยซึ่ง มีประชากรอยู่อาศัยค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ สามารถนะครับทำธุรกิจได้นะครับ เพราะว่าอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ข้างๆนะครับ ก็จะสามารถจอดรถได้ง่ายนะครับ สามารถจอดรถเทียบนะครับ เลนจอดรถได้เลยนะครับ หรือจะจอดหน้าบ้านก็ได้นะครับค่อนข้างกว้างนะครับ ก็ธุรกิจแนะนำนะครับ ก็จะเป็น ร้านสะดวกซื้อนะครับ ร้านขายของชำนะครับ หรือไม่ก็จะเป็น ออฟฟิศนะครับสำนักงานนะครับต่างๆ สามารถทำได้เลยนะครับ เพราะว่ามีฐานลูกค้านะครับ ก็จะเป็นบริเวณใกล้เคียงนะครับแหล่งชุมชนนะครับ ก็สังเกตนะครับใกล้เคียงกันนะครับ ก็เป็นชุมชนอยู่อาศัยค่อนข้างเยอะนะครับ มีวัดนะครับ มีโรงเรียนบ้านสองคอนนะครับสถานที่ราชการนะครับ แล้วก็นะครับก่อน จะถึงหมู่บ้านนี้นะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ ก็จะมีแหล่งชุมชนอยู่อาศัยค่อนข้างเยอะนะครับ ก็สังเกตจากหลังคาเรือนนะครับ ดังวิดีโอนี้ก็ได้เลยนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นนะครับแหล่งชุมชนนะครับ ด้านในหมู่บ้านนะครับ ก็จะประกอบด้วยหลายหลังคาเรือนเลยนะครับ ที่อยู่อาศัยในบริเวณย่านชุมชนนี้นะครับ จากถนนนะครับเข้าไปในหมู่บ้านแล้วก็ออกไปนะครับ ก็จะเป็นทำเลบ้านนะครับ ที่ แนะนำนะครับสำหรับทำออฟฟิศหรือร้านค้าสะดวกซื้อนะครับ เพราะว่าในย่านชุมชนเองนะครับ ร้านค้าค่อนข้างน้อยนะครับ หากท่านใดนะครับเล็งเห็นโอกาสนะครับ ที่จะทำธุรกิจนะครับ หรือสนใจที่แปลงนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อได้มาที่ Chanodes.com ได้เลยนะครับ ก็สามารถทักแชทเพจ Chanodes.com นะครับ หรือโทรศัพท์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ